สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Zoom นะคะ ฉบับของเอ่อผู้ที่จะสร้างห้องเรียนเอง ขั้นแรกก็คือเออพูดถึง Zoom นะคะ ให้เราเข้าไปที่คำว่า เเป็น Motion Graphic ดูนะ เรามีประวัติกัน search หาอยู่ เป็นตัวนี้ค่ะ Motion Graphic Plus Work for Home ดู จะเห็นที่บอกว่าอีตัวแรกเนี้ยนะคะ ที่ประชุมออนไลน์ ทำไมต้องเข้ามาตรงเนี้ย เพราะว่าการติดตั้ง Zoom ของ พี ซี หรือว่าสมาร์ทโฟนหลายๆตัวมันก็มีหลายแอป แต่ตรงเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเมื่อเราคลิกตรงไอคอน Zoom ตรงเนี้ยนะคะโปรแกรมเนี้ยตัวเนี้ยมันจะสามารถอ่านออกว่าตอนนี้เราเข้าด้วยมือถือหรือว่าเราเข้าใช้ด้วยเป็นของ Android Apple หรือว่า Windows เขาก็จะติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดอยู่ จะเห็นลูกศรด้านล่างซ้ายมือดาวน์โหลดอยู่ แต่ถ้าคุณเข้าหน้านี้ด้วยมือถือ เขาก็จะดาวน์โหลดในรูปของสมาร์ทโฟนให้ แต่พอดีตรงนี้เข้าด้วยอันนี้ก็คือดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เข้ามาด้วยของ พี ซี มันก็จะเลือกของ พี ซี ให้อัตโนมัติ ทีนี้เมื่อเราได้ซูมมานะคะ แล้วเราก็ติดตั้ง เพราะว่าการที่จะทำงานใดๆก็ช่างอะของการประชุมออนไลน์มันต้องเริ่มทำงานด้วยการมีแอปพลิเคชันตัวนี้มาก่อน เราก็จะติดตั้ง การติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ทำตามระบบ มาดูหน้าจอ นี่ไง ให้รอแป๊บนึง ทีนี้ Zoom ถ้าพูดถึง Zoom เนาะ ภายใน สองถึงสาม ครั้ง มันใช้ได้คือวันหนึ่งได้แค่ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งหนึ่งไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีในกรณีของผู้ใช้ฟรี แต่วันนี้ลองทดลองใช้ละ มี gift voucher มาให้ว่า เออ คุณสามารถใช้มากกว่า สี่สิบห้า นาทีได้นะคะ อันนี้ก็ลองลองทำไประหว่างที่รอคู่มือจะคลอดตามวิดีโอตัวนี้ <coughs> อันนี้ก็อาศัยอินเทอร์เน็ตหน่อย พอเราดาวน์โหลดมาปั๊บก็จะมีแอปพลิเคชัน Zoom ในมือถือของเราใน พี ซี คอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อย ตอนนี้ติดตั้งอยู่ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วพอติดตั้งเสร็จทำไงต่อ ก็ให้ไปที่หน้า Zoom พิมพ์หน้าใหม่เลยนะคะ Zoom Z O O M dot us enter ไปเลย อ่า ตอนนี้เรากำลังจะเซตค่าห้องวิดีโอของเรา อ่ะ เจอหน้านี้ละ ทีนี้การลงชื่อเข้าใช้หรือว่าการ sign in ของเราสังเกตเนาะ ด้านบน sign in นะคะ ด้านขวามือเรากดเข้าไปกัน sign in นะคะ มาละ ทีนี้การลงชื่อเข้าใช้มันก็จะให้เรามีเลือกหลายแบบ เราจะลงชื่อเข้าใช้แบบไหน แบบง่ายสุดก็คือจะเป็นแบบ Facebook กับ Google นะคะ คุณจะให้ลิงก์ตรงไหน ณ ที่นี้เลือกของ Google อ่า พอเลือกของ Google เสร็จ สักครู่หนึ่ง ทีนี้ล็อกอินในอีเมลมีอยู่แล้วนะคะ เราก็เลือกเราจะใช้ Gmail แบบไหน อีเมลแบบไหน อันนี้ใช้ของตัวเอง ทดสอบไปก่อน นี่ทำตาม step ไปได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เข้ามาหน้านี้ละ ทีนี้จะเป็นหน้าของการตั้งชื่อพอดีวันนี้ทดลองซูมไป สาม งานด้วยกันนะคะ ถ้าคุณเข้ามาที่แรกอะด้วยอีเมลตัวเนี้ย เราก็จะไม่เห็นว่ามีประวัติการ video conference กัน เพราะนั้นถ้าจะให้เหมือนกัน ก็คือเราต้องไม่มีถูกปะ เราก็มาสร้างใหม่กัน delete ก่อนเนาะ ถ้าเปิดขึ้นมาปั๊บ ทุกคนจะเจอหน้าซูมแบบนี้ คือไม่มีประชุมอะไรเลย เสร็จละให้สังเกตที่ตรงเนี้ย meeting ตรงเนี้ยจะมีเอ่อ <coughs> schedule a new meeting นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็มาตั้งค่ากัน มีอะไรบ้างที่ต้องตั้งค่า ก็ตัวนี้ค่ะ topic ชื่อ ชื่อจะให้ชื่อว่าอะไรนะคะ อ่า ประชุมออนไลน์ หรือว่า work from home ก็ว่าไป ประชุม อ่า ท่านศึกษานิเทศ อ่า ทำตามไปเลยเนาะ แล้วตรง description ก็คืออธิบายนะคะ อาจจะเป็นหัวข้อที่เราต้องการการประชุม พี แอล ซี ก็ได้ แล้วแต่เว้นเมื่อไหร่กำหนดวัน คลิกปฏิทินขึ้นมาวันที่เท่าไหร่ วันที่ เก้า วันไหนเราก็เลือกได้เลย วันที่ เจ็ด ถ้าเป็นวันนี้เนาะ เราตั้งค่า ตอนนี้มันอยู่ที่เวลาบ่ายสองครึ่ง พี เอ็ม บ่ายสองครึ่งสักกี่โมง เราก็สามารถนัดล่วงหน้าได้ อันนี้ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น หกโมงเย็นสะดวกไหม ห้าโมงเย็นได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองคลิกดู เลือกเวลา อ่ะ แล้วเลือกห้าโมงเย็นเนาะ เวลาก็คือเขาบอกว่าในตัวนี้มันจะเตือนว่า สี่สิบ นาที เอ่อเพราะนั้นก็คงจะไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ถูกไหม แต่ถ้าคุณทดลองใช้อ่ะไปเรื่อยๆ อันนี้เราให้ สี่สิบห้า นาทีเนาะ ไอ้ตรงนี้เราจะเห็นว่า meeting password ก็จะให้รหัสของห้องเรียนมานะคะ time zone ก็ว่าไปไม่ต้องไปซีเรียสมัน กด save ปุ๊บ อพอกด save เสร็จให้สังเกตว่าเริ่มเริ่มจะมีการเตือนนะคะ ที่คำว่าไอคอนสีน้ำเงินนะ start this meeting ให้กดไปเลย อันนี้คือคู่รายละเอียดกดไปเลย ทีนี้พอเรา start ปั๊บมันจะไปดึงแอปพลิเคชันที่เราติดตั้ง Zoom ไว้เนี่ยดาวน์โหลด แล้วก็ run Zoom เราก็บอกว่าเปิด Zoom เลยก็คือ Open Zoom ทีนี้พอเรา Open Zoom ขึ้นมาก็จะเห็นหน้า อ่า สักครู่นะคะตึ๊ดเจอแบบนี้ ทีนี้ระบบจะมีการชื่อ topic ก็คือประชุมศึกษานิเทศใช่ไหมทีนี้ไอคอนมันจะขึ้นมาก่อนที่จะเป็น Join with Computer Audio ใช่ไหมมันให้เรา test test uh, speaker and microphone เราก็ลอง test ดู Do you have a ringtone อย่างเงี้ย เราได้ยินไหมพอดีอตอนนี้เสียบไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ให้ทดลองพูดเขาก็จะพูดตามเรา ก็กด yes ไป แล้วก็ join with computer audio แล้วเราก็ join อีกครั้งหนึ่ง พอ join อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นหน้าตัวนี้ในหน้าของ Zoom นะคะ ทีนี้ในส่วนของ invite ตัวนี้ก็คือการที่จะเชิญคนเข้ามาในห้องนี้ เราสามารถเชิญได้ย่อหน้านี้ไว้ก่อน จริงๆมันจะไม่เห็น taskbar สีดำๆด้านล่าง ถ้าเราไม่เอาไปคลิกนะคะ จอยมันก็จอยได้หลายแบบนะคะ ส่งทางอีเมลก็ได้ หรือว่าจะ copy ยู อาร์ แอล ก็ได้ หรือจะ copy เอ่อ invitation ก็ได้ ก็คือข้อมูลต่างๆ ถ้าเราเป็น copy invitation นะคะ copy มาแล้วเมื่อกี้คลิก copy ขึ้นมาปั๊บ ก็จะเห็นว่ามันจะได้ข้อมูลแบบนี้ เดี๋ยวดูนะ ซึ่งซึ่งเราสามารถส่งไปใน ไลน์ ได้เลย เดี๋ยวลองเปิด Word ขึ้นมาดูอืมอืมคือก๊อปข้อมูลดูนะ ถ้าเราก๊อปข้อมูลไหน Word ฉันอยู่ไหน สักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะวางให้ดูหน้าใหม่ปึ๊บ เครื่องแป๊บนึง อันนี้ก็คือคู่มือที่เตรียมไว้ อืมอืม Control V เลยแล้วกัน กลับมาหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ไง ก็คือถ้าเราก๊อปมาเนาะ มันก็จะมีไอคอน ตอนนี้ อืม ทำงานหลายตัวมาก เปิดโปรแกรมทิ้ง สักครู่นะจ๊ะ อ่ะ มาละ เนี่ย <coughs> มันจะบอกว่า Zoom Meeting นะคะ ยู อาร์ แอล เข้าได้ด้วยด้วย ยู อาร์ แอล ตัวนี้ ไอ ดี แล้วก็เป็น Password ให้มาแบบนี้ ก๊อปได้เลย หรือว่าจะเป็นก๊อป อันนี้คือก๊อป ยู อาร์ แอล ธรรมดาเฉยๆ ลองดูเนาะ หลายๆรูปแบบ Ctrl V มันก็คือเหมือนกับ ยู อาร์ แอล ข้างบน เพราะเราสามารถก๊อปตัวนี้ แล้วก็เอาไปวางใน เอ่อ คือเรามีไลน์อยู่แล้ว เราก็สามารถส่ง ส่งได้ แต่ตอนนี้ก็ ขออนุญาต ส่งให้คนที่ นี่ก่อน พอเราเรียบร้อยเราก็กดกากบาทตัวนี้นะคะ เนี่ย อ่า วาง กดวางแล้วก็ enter เลย ก็จะมีลิงก์ตัวนี้มา พร้อมกับข้อมูลทุกอย่างสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ถ้ามีแอป แอป Zoom ทีนี้มาดูในส่วนของเราเป็นผู้สร้างบ้างจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราเอ่อไปเชิญชาวบ้านมาแล้ว เสร็จแล้วตรงเนี้ย ต่อไปทำไงเอ่ย เราก็เริ่มที่จะ meeting ได้เลยนะคะ แต่คือเราเซตเวลาไว้ เราเซตเวลาไว้ที่เมื่อกี้กี่โมงนะ ยังไม่ถึงเวลาเลยนะคะ ก็แค่นี้ เราไปดูวิดีโอ อันนี้คือเปิดวิดีโอในส่วนของต่างๆนะคะ เปิดวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มาดูไอคอนต่างๆ อันนี้ก็คือเปิดปิดไมค์นะคะ เปิดวิดีโอ บางคนบอก background ไม่สวย จอไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ <coughs> ตรงนี้ <coughs> ขอโทษค่ะ Choose Virtual Background แล้วก็จะสามารถที่จะเอา background ตัวนี้มาใส่ได้ จริงๆ background ในระบบมันน่าจะมีให้เรานะ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะ choose add image เข้ามาได้ ลองดู <coughs> ไปหาภาพ ลองดูภาพ สีเขียว เป็นไง ว้าว น่ากลัว เอาออก อันนี้ก็พูดถึงการ background <coughs> แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมี ตอนนี้ก็มีผู้เข้าร่วมก็คือเราเนี่ยคนหนึ่งนะคะ อันนี้คือ screen screen share screen ก็คือแชร์หน้าจอแบบเนี้ย ให้เขาเห็นหรือว่าเราจะเป็นแบบไวท์บอร์ดเอามาเขียนด้วยกัน ถ้ากด double click ที่ไวท์บอร์ดก็จะสามารถที่จะ เอ่อ ให้คนอื่นเห็นหน้าจอไวท์บอร์ดที่เราตั้งค่าได้ แล้วก็สามารถเขียนร่วมกันได้ แล้วก็ record ไปได้นะคะ เช่นตัวนี้ ตรงนี้ที่เรียกว่า draw ก็คือวาดเนาะ เราสามารถจะเขียนอะไรก็ได้ อ่า เส้น ถ้าอยากจะหยุดก็คนสีแดง stop share กด มันก็จะกลับมาหน้าจอเหมือนกัน คือแชท แชทก็คือพูดคุยกัน ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ก็จะสามารถพิมพ์ได้อย่างสวัสดีค่ะ ก็กด enter ไปด้านข้างนะคะ record บันทึกวิดีโอได้ ในกรณีที่เราสอนออนไลน์อย่างเงี้ย เราบันทึกวิดีโอแล้วก็ตัวนี้เอาไว้อัปโหลด หรือไม่ก็สติกเกอร์ตัวเนี้ยสามารถ อันนี้ก็คือ